ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นเมืองพญานาคบนสวรรค์ ฝันเห็นเมืองพญานาคบนสวรรค์แปลว่าอะไร เป็นฝันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ท่านจะเดือดร้อน มีคนที่กำลังมีมีคนที่แบบเหมือนเขากำลังตกงานอยู่อ่ะ จะทำให้คุณเดือดร้อนอ่ะ มีคนกำลังจะเอาเรื่องปวดหัวมาให้คุณ เนี่ยเหมือนคุณจะค่อนข้างเครียดเลยอ่ะ มีคนที่คุณไม่ค่อยจะชอบเขาเท่าไหร่อ่ะ เหมือนกับว่ามีคนที่ว่าคุณก็ไม่ค่อยจะชอบเขาเท่าไหร่อ่ะ เนี่ย เหมือนเขาก็เอาเรื่องเดือดร้อนมาให้คุณ แต่คุณกำลังจะได้รับข่าวที่ดีมากเลยนะ คุณกำลังจะได้รับข่าวที่ดีมาก เกี่ยวกับผลประโยชน์ก้อนโต คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ผลประโยชน์จากคนใกล้ตัวด้วยนะ คนใกล้ตัวจะเอาผลประโยชน์มาให้ ตอนนี้มันมีคนที่ต้องการจะติดต่อคุณน่ะ แต่คุณน่ะบล็อกเฟซ บล็อกไลน์ เนี่ยบล็อกเฟซ บล็อกไลน์ มีคนที่ต้องการจะติดต่อคุณ มีคนที่เนี่ย มีคนที่แบบอยากจะติดต่อคุณมากเลย แต่เหมือนแบบ มีคนที่ต้องการอยากจะคุยกับคุณมาก อยากจะคุยมากอะ แต่คุณน่ะบล็อกเฟซ บล็อกไลน์ บล็อกมือถืออะ เหมือนเขาอยากจะติดต่อคุณน่ะ คุณจะมีชัยชนะเหนือศัตรูนะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้ผลประโยชน์ก้อนโตจากคนในครอบครัวด้วย เนี่ยเหมือนจะได้ผลประโยชน์จากคน คุณกำลังจะได้รับเงินก้อนโตจากคนใกล้ตัว และก็จะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน แต่คุณน่ะจะเดือดร้อนเพราะคนบางคนน่ะ อาจจะเป็นคนที่ว่าคุณน่ะบล็อกไปก็ได้นะ มีคนคนหนึ่งอ่ะเขากำลังเดือดร้อนมากเลย มีคนคนหนึ่งเขากำลังเดือดร้อนมาก แต่คุณก็บล็อกเฟซบล็อกไลน์ไปเรียบร้อยแล้วล่ะ ช่วงนี้เหมือนคุณจะค่อนข้างมีเรื่องให้คิดมากนะ เหมือนคุณจะไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่นะคะ เลขนำโชค เก้า สอง เก้า สอง สอง เก้า รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู ท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มา เอจะทิ้งที่อยู่ไว้ใต้คลิปค่ะ